ราศีมกรหรือราศีมังกรค่ะ การงานของชาวราศีมังกรนะคะ ต้องบอกว่าให้ระวังความเก่งของตัวเองสักนิดนึงนะคะ ที่อาจจะโดดเด่นเกินไป จนทำให้ตัวเรามีปัญหากับคนรอบข้างได้ค่ะสำหรับการเงินนะคะ การเงินใช้จ่ายได้อย่างไม่ติดขัดเลยค่ะ มีเงินเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ และมีการวางแผนการเงินได้ดีเลยค่ะ วางแผนการเงินได้ถึงอนาคตของตัวเองด้วยค่ะ สำหรับการเงินนะคะ การเงินไหลลื่นดีเลยค่ะ เงินมีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ และยังมีการวางแผนการเงินได้อย่างดีนะคะ คำนวณไว้เผื่ออนาคตของตัวเองได้อย่างดีเลยค่ะ ในส่วนของคนโสดค่ะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ ยังรู้สึกเจ็บปวดกับความรักที่ผ่านมา รู้สึกว่าเข็ดกับความรักอะในช่วงนี้ก็เลยมีความสุขกับความโสดของตัวเอง ยังรู้สึกว่าโสดแบบนี้ต่อไปอะก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะค่ะ เลยเลือกที่อยากจะอยู่กับตัวเองก่อนในช่วงนี้ก็ต้องพักความรักไปก่อนเลยนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างแปรปรวนเลยล่ะค่ะ สามวันดีสี่วันร้ายเลยแหละ เนื่องจากต่างฝ่ายต่างเป็นตัวของตัวเองอะมากจนเกินไป บางทีก็อาจจะต้องมาหาจุดตรงกลางด้วยกันนะคะว่า โอเค ตรงกลางของเราอะอยู่ตรงไหน แล้วก็ต่างฝ่ายต่างไม่ข้ามเส้นกันนะคะ ในส่วนของสุขภาพค่ะ สุขภาพนะคะก็อย่างอื่นเนี่ยแข็งแรงดีเลยค่ะ มีแต่เรื่องภูมิแพ้อากาศอาจจะมีการคัดจมูกฟึดฟัดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะ